สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนล วันนี้ FreeFire มีกิจกรรมอะไรมาใหม่บ้าง เราไปรับดูรับชมกันเลยนะครับ เติมครบจบแน่ ได้อะไรบ้าง เมื่อเติมครบ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จะได้รับตัวละครฟรี ชื่อเชนนะครับ เป็นนักกีฬา Extreme ที่มีความคล่องตัวสูงนะ ทรงผมสวยมาก พลังของมันเมื่อเปิดใช้จะได้รับ เอช พี พิเศษชั่วคราว และเพิ่มความเสียหายต่อไอวอลและโลนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย อ่ะ ใครชวนอีกครับเนี่ย ออกไปก่อน แล้วเมื่อเติมครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเราจะได้อะไร skin ครับ skin มอไซค์ motorbike ลายสวย สวยมาก ก็ประมาณนี้ จะได้ฟรีจริงไหม ต้องลองเติม ต้องลองก่อนเลย มาไปเติมกัน ปึ๊บ มาเติมเข้ามาแล้วนะ ได้ฟรี ไปกดรับกันครับ ตกลงกดใช้ทันที อ่า สกินมอไซค์ประมาณนี้ ใช้ทันที ไหนไหนมา
Falling is freedom.
ดูพลังก่อนนะครับ ดูพลังก่อน เลเวล ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตัว ละคร
I'm all a...
แต่งตัวให้ตัว ละครก่อนนะครับ
Chase me if you can.
ชุดอะไรดี นักมวยดีกว่า ชั่วโมงนี้ นี่
I'm all adrenaline.
แล้วอีกอันหนึ่งพาหนะนะครับ เรียบร้อยได้มาแล้ว พลังของเจ้านี่ มีอะไรบ้าง
Chase me if you can.
เปิดใช้ก่อนเลย อืม มาเป็นระบบของใช้งานนะครับ คล้ายๆพวกของโคโน่ของเจ้าลิงนะ ต้องกดใช้นะครับ มาอัพกันเลย
Spread your wings and fly. Spread your wings and fly.
เวลสามแล้วนะ ต่อไปเวลสี่
Spread your wings and fly.
ลองเวลสี่ก่อน
I'm all adrenaline. Falling is freedom.
พลังของนี่ไปแล้วกัน ถ้าเราไปลองใช้ในโหมด สี่สี่ นะครับ มัน จะบู๊ได้หรือเปล่ายังไง
I'm all adrenaline.
ไปรับชมกันครับ
ศพเลยซ้ำซ้ำศพเลยแม่ง
ก็ประมาณนี้นะครับ พลังเจ้าตัวนี้ ตัว ละครใหม่
Falling is freedom.
เจ้าเชนนี่เอง ก็สรุปเลยว่าเล่นในโหมด สี่ วี สี่ ใช้ได้นะ คือการยิงไอวอลก็แตกไวมาก อันนี้ขนาดแค่สกิลเวลสี่นะ แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง อ่ะ เลือดเราก็จะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ นะ เป็น สองร้อยเจ็ดสิบ คือถ้าเรายิงกับคู่ต่อสู้คือแบบเราได้เปรียบอะเลือดเยอะกว่า ก็ ก็ประมาณนี้นะ ใช้ได้ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ วันนี้ก็ประมาณนี้พอแค่นี้ ขอบคุณครับที่
I'm all adrenaline.
รับชมรับฟัง